แสงไฟสตูดิโอที่เคยอบอุ่นเริ่มกลายเป็นแสงเย็นเยียบ ดาอึมไม่สามารถซ่อนอาการได้อีกต่อไปแล้ว เธอเริ่มไอในฉาก ซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ผู้ช่วยในกองถ่ายเริ่มสังเกตได้ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง มันเหมือนเงาใหญ่ที่ปกคลุมอยู่เหนือลมหายใจของทุกคนโดยเฉพาะเจฮาเจฮาเลือกไม่พูดอะไร เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในสายตา เขาดูดุดันกว่าทุกครั้ง ขณะสั่งกล้อง เขาไม่เหลือเวลาให้ลังเลอีกแล้ว เขาต้องถ่ายให้จบ ถ่ายให้ครบก่อนที่บางอย่างจะหลุดมือไปตลอดกาลดาอึมฝืนเล่นทุกฉากด้วยรอยยิ้มมหาวิทยาลัย แม้รอยยิ้มนั้นจะเจือด้วยความเจ็บปวด บางครั้งเธอก็หลุดบท ลืมบทพูด ต้องพักเบรกกลางกองถ่าย แต่เมื่อกล้องเริ่มหมุน เธอกลับกลายเป็นตัวละครในหนังทันที ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังเล่น หรือกำลังใช้ชีวิตจริงบนจอในฉากหนึ่ง เธอพูดประโยคจากบทว่าถ้าความรักของฉันมีวันหมดอายุ อย่างน้อยฉันก็อยากให้เธอจำมันได้คัด ผู้กำกับเงียบ ไม่มีใครกล้าส่งเสียง เพราะทุกคนรู้ว่าประโยคนั้นมันไม่ใช่แค่ของตัวละคร แต่มันเป็นเสียงหัวใจของดาอึมเองหลังจากวันนั้น เจฮากลับไปที่ห้องตัดต่อ และนั่งดู footage จอซ้ำๆเขาเริ่มรู้ว่า เขาไม่สามารถยอมให้หนังเรื่องนี้จบแบบธรรมดาได้อีกแล้ว มันไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคือความทรงจำสุดท้ายของดาอึม คือบทสุดท้ายของเธอ ที่เขาควรจะเขียนให้เธอด้วยหัวใจ ไม่ใช่ตามบทเดิมเขาเริ่มแก้บทตอนจบ โดยไม่บอกใคร เขาเปลี่ยนบทพูด เปลี่ยนฉากสุดท้าย ให้กลายเป็นบทจากชีวิตจริง บทที่เขาไม่เคยกล้าบอกดาอึมเลย ว่าเขารักเธอในการถ่ายฉากสุดท้าย เจฮาให้ดาอึมถ่ายแบบ long take ถ่ายยาวไม่มีตัด ไม่ซ้อม ไม่อ่านบท เขาเพียงแค่บอกเธอว่าพูดสิ่งที่ตัวละครของเธออยากจะพูดในตอนจบที่สุดของชีวิตแล้วกล้องก็หมุนดาอึมเงียบไปนาน เธอหลับตา สูดลมหายใจ แล้วพูดว่าฉันกลัว ไม่ใช่เพราะจะจากไป แต่กลัวว่าเธอจะลืมฉันเธอร้องไห้ไม่ใช่ตัวละคร แต่คือน้ำตาของเธอจริง ขอไม่มีใครกล้าพูดอะไรหลังฉากนั้นจบลง ทุกคนในกองถ่ายยืนเงียบ เจฮานั่งดูจอมอนิเตอร์ด้วยใบหน้าแข็ง แต่ดวงตาแดงกำลังจากฉากสุดท้ายผ่านไป ดาอึมขอถอนตัวจากการโปรโมทหนัง เธอบอกทีมงานว่าอยากพัก เจฮาเข้าจังหวัด แม้ใจจะต่อต้าน เขารู้ดีว่าร่างกายของเธอไม่ไหวอีกแล้วหลายสัปดาห์ต่อมา หนัง WhiteLove ได้ฤกษ์ฉายรอบสื่อ ทุกคนมา ยกเว้นดาอึม เจฮานั่งดูหนังในโรงรอบพิเศษคนเดียว ระหว่างฉากสุดท้ายบนจอ เขาได้ยินเสียงของเธอ เสียงจริง ๆ ที่ไม่ผ่าน mix ไม่ผ่านดนตรีประกอบ มันคือเสียงของผู้หญิงที่เขารักกำลังบอกลาผ่านหนังที่เขากำกับด้วยมือของตัวเองหลังหนังจบบาท โรงภาพยนตร์ยังคงเงียบ เจฮาไม่ลุก เขานั่งฟังความเงียบ และปล่อยให้น้ำตาไหลอย่างไม่มีใครเห็นไม่กี่วันต่อมา ข่าวการเสียชีวิตของดาอึมก็แพร่ออกสู่สื่อ เธอจากไปอย่างสงบในบ้านพักต่างจังหวัดที่ไม่มีใครรู้จัก ช่วงสุดท้ายของชีวิต เธอบอกกับเพื่อนสนิทว่าฉันมีความสุขที่ได้อยู่ในหนังเรื่องสุดท้ายของฉันเจฮาไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาเพียงแค่โพสต์ภาพโปสเตอร์หนัง WhiteLove ลงในโซเชียล และเขียนคำเดียวใต้ภาพว่าขอบคุณที่ทำให้หนังเรื่องนี้มีหัวใจเวลาผ่านไป WhiteLove กลายเป็นหนังคัลต์ที่คนพูดถึงเสมอเมื่อพูดถึงหนังที่มีหัวใจจริงเพราะทุกฉาก ทุกคำ ทุกการแสดง มันไม่ใช่แค่การแสดง แต่มันคือความทรงจำ ความรัก และคำบอกลาที่แท้จริงเจฮายังไม่กำกับหนังเรื่องใหม่ เขาไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไร เพราะทุกเรื่องราวของเขาได้ถูกบันทึกไว้ในหนังเรื่องสุดท้ายของเธอ ไปแล้วและแม้หนังจะจบ หัวใจของเขายังไม่เคยจากลาเลยแม้แต่วินาทีเดียว ในช่วงเวลาที่กล้องยังคงหมุนและบทหนังยังเดินหน้า ความสัมพันธ์ของเจฮาและดาอึมค่อยๆ ลึกซึ้งขึ้นโดยไม่มีคำพูดใดระบุชัดเจน มันไม่ได้เกิดจากฉากจูบหรือฉากรักในบท แต่เกิดจากสิ่งเล็กๆ ที่ไม่มีในบทการมองตากันหลังกล้อง การนั่งเงียบๆระหว่างรอเซตฉาก หรือการที่เจฮาหยิบขวดน้ำส่งให้ดาอึมโดยไม่พูดอะไรระหว่างการถ่ายทำหนัง WhiteLove ซึ่งเป็นเรื่องราวของชายหญิงที่เคยรักกันมาก่อน แต่พลาดโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งเพื่อถ่ายทำหนังในชีวิตจริงของตัวเองนั้น ดาอึมเริ่มถามคำถามกับเจฮาระหว่างพักกองว่าพี่เชื่อเรื่องโชคชะตาไหม เจฮาไม่ได้ตอบทันที เขาเพียงแค่หันไปมองเธอและในสายตานั้นมีคำตอบครบถ้วนในตอนที่4มีฉากถ่ายที่พระเอกในเรื่องต้องยืนท่ามกลางหิมะเทียม และพูดประโยคหนึ่งว่าแม้เราจะเหลือเวลาไม่มาก ฉันก็ยังอยากอยู่กับเธอจนลมหายใจสุดท้าย ตอนที่ดาอึมได้ยินบทนี้ เธอเงียบไปนาน แล้วจึงถามว่าฉันควรรู้สึกยังไงเวลาฟังประโยคนี้ เจฮายิ้มบางๆ และตอบว่าก็แค่รู้สึกในแบบของดาอึมแล้วกล้องก็เริ่มหมุนฉากนั้นออกมาสวยงามและสมจริงที่สุดในทั้งเรื่อง น้ำตาของเธอคือของจริง ไม่ใช่เพราะฝึกหรือใช้น้ำยาหยอดตา แต่เพราะเธอกำลังเผชิญกับสิ่งเดียวกันกับตัวละคร ความกลัวการจากลาตลอดตอนที่ 5-6 หนังเริ่มเปิดเผยอดีตของทั้งสองตัวละครในเรื่อง ซึ่งเหมือนกันอย่างประหลาดกับชีวิตจริงของดาอึมและเจฮา เธอเคยฝันอยากเป็นนักแสดงที่คนจำได้จากความรู้สึกไม่ใช่แค่หน้าตา เขาเคยเชื่อว่าภาพยนตร์สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ แต่เมื่อชีวิตเขาเจอกับความล้มเหลว ความเชื่อเหล่านั้นก็หายไปและจนถึงตอนนี้ เขากลับมาเชื่ออีกครั้ง เพราะผู้หญิงที่ชื่อดาอึมในตอนที่ 7 มีฉากหนึ่งที่ทั้งสองตัวละครในเรื่องไปเที่ยวทะเลเพื่อถ่ายทำฉากสุดท้ายของหนังเป็นฉากที่ไม่มีในแผนถ่าย เจฮาตัดสินใจพาดาอึมไปทะเลจริงๆ ไม่ใช่ฉาก green screen เขาบอกทีมงานว่าบางฉากมันต้องถ่ายด้วยหัวใจ ไม่ใช่ CGI แล้วกล้องก็หมุนในชายหาดที่มีลมแรง ดาอึมหัวเราะเสียงดังอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เธอบอกว่านี่คือฉากที่ฉันชอบที่สุดในชีวิตเลยช่วงท้ายของตอนที่ 8 ความรู้สึกเริ่มชัดขึ้น ไม่ใช่แค่กับตัวละครในเรื่อง แต่กับผู้ชมที่ดูอยู่ด้วย ทุกฉาก ทุกคำพูด ทุกการแตะมือกันของดาอึมและเจฮาล้วนเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกกว่าเนื้อเรื่องในฉากหนึ่ง ดาอึมยืนอยู่คนเดียวในฉากที่ออกแบบให้เหมือนห้องแต่งตัวจริง เขาที่เธอใช้ในชีวิตจริง เธอมองกระจกแล้วพูดเบาๆว่าฉันหวังว่าคนจะจำฉันในแบบที่ฉันอยากให้จำ ไม่ใช่แค่ตัวละครที่ฉันเล่นไม่มีใครในกองถ่ายรู้ว่าเธอพูดจากกบฏ หรือจากใจจริงแต่ทุกคนเงียบ และไม่มีใครสั่งคัดเจฮานั่งดูมอนิเตอร์ แล้วถามทีม sound ว่าเสียงนั้นอัดติดไหม ทีมงานพยักหน้าเขาไม่พูดอะไรอีกหนังเริ่มไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคือกระจกที่สะท้อนหัวใจทั้งสองคน ทั้งเจฮาและดาอึมต่างใช้ภาพยนตร์เรื่องนี้ในการพูดสิ่งที่พูดต่อกันตรงๆไม่ได้ พวกเขาซ่อนคำพูดไว้ในบท ซ่อนความรู้สึกไว้ในมุมกล้อง และซ่อนหัวใจไว้ในเสียงดนตรีประกอบที่เล่นแผ่วระหว่างฉากที่ดูเหมือนไม่มีอะไรตอนที่8จบลงด้วยภาพที่ดาอึมเดินออกจากฉากถ่ายทำกลางสายฝนที่ไม่มีในสคริปต์ เจฮาไม่ได้ตะโกน cut เขาเพียงแค่ปล่อยให้เธอเดินไปจนฝนหยุด แล้วกล้องค่อยๆ ตัดไปที่เบื้องหลังของเธอภาพที่ไม่มีบท ไม่มีแสง ไม่มีบทพูด แต่เต็มไปด้วยบางอย่างที่ผู้ชมทุกคนรู้สึกได้แต่ไม่สามารถอธิบายได้และตอนนั้นเอง เจฮารู้ว่า เขาไม่ได้กำลังถ่ายหนังอีกต่อไป เขากำลังเก็บเศษเสี้ยวของชีวิตไว้ในฟิล์ม ม้วนฟิล์มที่มีทั้งความสุข ความเศร้า ความกลัว และความรัก แสงไฟในห้องตัดต่อยังคงสว่างแม้ยามค่ำคืน เจฮานั่งเงียบอยู่หน้าจอมอนิเตอร์ มองดู footage วันแรกของการถ่ายทำอีกครั้ง ภาพของดาอึมยิ้มให้กล้อง แม้เพิ่งเจอกันไม่กี่ชั่วโมง แต่รอยยิ้มเธอกลับดูคุ้นเคยอย่างประหลาด เหมือนเป็นใครสักคนที่เขาเคยรอมาก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งชีวิตเจฮา ผู้กำกับที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะในการเล่าเรื่องภาพยนตร์ แต่หลังจากหนังเปิดตัวเรื่องแรกเมื่อ 5 ปีก่อน เขากลับหายตัวไปจากวงการ ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังเขียนบทอยู่ หรือเลิกสนใจภาพยนตร์ไปแล้ว สิ่งเดียวที่รู้แน่ชัดคือเขาไม่ต้องการพูดอะไรอีกจนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเดินเข้าห้องประชุมผู้บริหาร และวางบทหนังที่ยังเขียนไม่จบลงบนโต๊ะ พร้อมพูดว่าฉันอยากถ่ายหนังนี้ ภายใน 3 เดือนบทหนังนั้นมีชื่อว่า WhiteLove เป็นเรื่องราวของคู่รักที่เคยร่วมเขียนบทหนังด้วยกันในวัยหนุ่มสาว และต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งเมื่ออายุมากขึ้น เพื่อเขียนหนังสุดท้ายในชีวิตโปรเจกต์นี้ดูไร้สาระในสายตาใครหลายคน เพราะเจฮาไม่มีทีม ไม่มีนักแสดง ไม่มีแม้แต่ตอนจบของบท แต่เขาพูดว่าฉันจะหานักแสดงหญิงคนเดียวที่เล่นบทนี้ได้ แค่คนเดียวเท่านั้นและในวันคัดเลือกนักแสดง ดาอึมก็เดินเข้ามาเธอไม่ได้มีชื่อเสียง เธอไม่ได้เป็นดารานำในซีรีส์ดัง เธอเป็นเพียงนักแสดงสายอิสระที่เคยเล่นละครเวทีและซีรีส์ย่อยๆ เท่านั้น แต่การอ่านบทของเธอกลับทำให้ทั้งห้องเงียบลงเจฮาไม่ได้บอกใครว่า เขาเลือกระหว่าง การกำกับหนังอีกครั้งกับการกลับมารู้สึกถึงชีวิตและดาอึมทำให้เขารู้สึกได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันการถ่ายทำเริ่มต้นที่สตูดิโอเล็กคอในย่านที่ไม่มีใครรู้จัก ทีมงานมีแค่ไม่กี่คน กล้องมีแค่สองตัว และอุปกรณ์ส่วนใหญ่คือของมือสอง แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยพลังเหมือนหนังอินดี้ที่เชื่อในสิ่งที่กำลังจะเล่าดาอึมไม่ใช่ดาราที่เก่งที่สุด แต่เธอมีสิ่งหนึ่งที่คนอื่นไม่มีความจริงใจทุกฉากที่เธอแสดงคือสิ่งที่เธอรู้สึกจริง ไม่มีเทคนิค ไม่มีการเสแสร้ง และนั่นทำให้เจฮารู้ว่า เขากำลังถ่ายหนังที่จริงเป็นครั้งแรกในชีวิตในตอนแรกๆ ดาอึมดูเหนียมอาย ไม่กล้าสบตาเจฮาโดยตรง เธอมักจะหลบสายตา พูดเสียงเบา และขอโทษแม้ไม่มีความผิดใดเขาเธอเหมือนคนที่เคยถูกตัดสินจากอดีต และไม่กล้ารู้สึกอะไรใหม่ๆอีกแต่เมื่อกล้องหมุน เธอกลับกลายเป็นอีกคนคนที่เต็มไปด้วยพลัง ความมุ่งมั่น และแววตาที่สามารถสื่ออารมณ์ได้โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียวเจฮาเริ่มเพิ่มฉากที่ไม่มีในบทให้เธอได้ลองแสดงโดยไม่ต้องเตรียมตัว เขาอยากดูว่าตัวตนจริงของเธอจะพาเรื่องราวไปไกลแค่ไหน และผลลัพธ์ก็คือหนังที่เริ่มเปลี่ยนทิศทาง ไม่ใช่ตามบท แต่ตามความรู้สึกของสองนักแสดงระหว่างพักกองวันหนึ่ง ดาอึมพูดขึ้นเบาๆว่า ฉันชอบเวลาพี่เงียบ มันทำให้ฉันไม่ต้องแกล้งยิ้มเจฮาไม่ได้ตอบ แต่เขาเงียบอยู่นานกว่าเดิมในวันนั้นในฉากที่ต้องถ่ายฉากร้องไห้ครั้งแรก ดาอึมพูดว่าฉันขอถ่ายทีเดียวนะคะ และเธอก็ร้องไห้ออกมาแบบไม่มีเสียง ไม่มีน้ำตาไหลพราก ไม่มีบทพูด แต่กลับสะเทือนใจทุกคนในกองถ่าย เจฮาเพียงแค่ยิ้ม และพูดว่าคัดจากวันนั้นเป็นต้นมา เขาเริ่มเขียนบทใหม่ทุกคืนหลังถ่ายเสร็จ เขาไม่ได้เขียนตามโครงเรื่องเดิม แต่เขียนจากสิ่งที่เห็นในดาอึมระหว่างวันการเยียบเวลาถูกชม การหัวเราะเบาๆเวลาฟังเพลงเก่า และการลืมบททุกครั้งเวลาต้องพูดคำว่ารักเจฮาเริ่มรู้แล้วว่า หนังเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่หนังเรื่องใหม่ของเขา แต่มันเป็นการกลับมาหายใจอีกครั้งของทั้งเขาและเธอแม้จะไม่มีใครพูดชัดเจน แต่ทุกคนในกองถ่ายรู้ว่า มีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างผู้กำกับกับนักแสดงนำ มันไม่ได้แสดงออกผ่านการแตะตัวหรือสายตา แต่ผ่านการตัดสินใจร่วมกันเงียบๆเช่น เปลี่ยนแสงให้สว่างขึ้นในฉากที่ควรจะมืด หรือให้กล้องค้างนานกว่าที่ควรเพราะ ไม่อยากให้ความรู้สึกนั้นหายไปเร็วเกินไปและทุกวัน ทุกฉากกลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีใครรู้ว่ากำลังจะกลายเป็น ครั้งสุดท้าย